อ่า มาดู leeta นะครับ แปดร้อย วัตต์ ตัวนี้นะครับ ในเวลากลางคืนบ้างนะครับ ให้ดูว่าแสงไฟเป็นยังไงบ้าง สวยไหมนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เรียกได้ว่ามันคือจักรยานไฟฟ้าที่ทรงเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่สุดแล้วนะครับ ในตลาดนะครับ มีอยู่รุ่นเดียวเลยนะครับที่ทำได้นะครับ ตอนนี้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทรงมันเป็นเบาะตรงฮะ นั่งซ้อนได้ถึง ถ้านั่งแน่นๆเนี่ยสามคนนั่งได้เลยนะ ตัวนี้ แล้วก็สามารถเก็บของใต้เบาะได้ด้วยนะ ถือว่ากว้างเลยนะครับ ตัวนี้นะ มอเตอร์ตามสเปคคือ แปดร้อย วัตต์นะครับ ส่วนไฟหน้าก็สวยอยู่นะ ไฟหน้าสวยนะ นี่สว่างอยู่นะ ไฟหน้าสว่างอยู่นี่ สว่างอยู่ ส่องไปไกลอยู่ แต่ว่ามันก็คงสู้มอเตอร์ไซค์จริงๆไม่ได้นะครับ เรื่องความสว่าง แต่ถ้าอยากสว่างกว่านี้ก็ต้องไปเสริมเอา เดิมเนี่ยมันเป็นไฟ แอล อี ดี แบบสีๆนะครับ เจ็ดสีเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมตัดสายออกนะฮะ ให้เหลือแต่ไฟ ไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่เอา แอล อี ดี สีๆ มันดูลิเกไปหน่อย พอตัดออกตรงนี้ก็กลายเป็น กลายเป็นล้อมเพชรไปเลย ก็สวยไปอีกแบบนะฮะ จริงๆมันไม่มีไฟนะ ไม่มีไฟเดินรอบ แต่ว่าแสงมันเข้ามาจากตัวหลอดไฟ มันก็เลยทำให้ดูมีหลอดไฟนะ แต่จริงๆไม่มีนะครับ เพราะเราตัดสายไฟออก เดี๋ยวเรื่องการตัดสายไฟเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง เดี๋ยวทำคลิปต่อไปให้ดูนะครับ ดูสวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ทรงเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่สุดแล้วนะครับ ในตลาดตอนนี้นะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะ ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีรุ่นไหนที่ทำออกมาอีกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็แต่งติดสติกเกอร์นะให้ดูเป็น Yamaha นี่ Fino นี่เท่ๆไปเลย ตัวนี้เอาตีนถีบออก เกะกะ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โซ่ออก มันก็เสียงเบาลงเวลาขี่ เดี๋ยวไปดูของเก็บของใต้รถนะว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ ตัวนี้เนี่ยเดิมเนี่ยมันไม่มีสปริงนะครับ เวลาเปิดเนี่ยเบาะมันไม่เด้งขึ้นนะ ผมก็เลยไปติดสปริงมาให้มันเด้ง มันจะได้เปิดง่ายๆมือเดียวได้นะ นี่สปริง สปริงก็มาจากพวกรถบังคับนะ โอเค อ่า ถือว่ากว้างเลยนะ นี่ข้างใน นี่ลึกนะ ลึกประมาณครึ่งข้อศอกได้นะครับ ครึ่งข้อศอกนะ ใส่หมวกกันน็อกได้ ใบเล็กนะ ใบเล็ก อ่า ใส่พวกของไปตะลงตลาดเนี่ยใส่ได้สบายเลยนะ แล้วนอกจากตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่เกี่ยวตรงนี้ ก็เกี่ยวของได้ ใส่ตรงนี้ใส่ขวดน้ำใบเล็กได้นะ อ่า อันนี้เนี่ย เอ่อ เปลี่ยนกล่องมาด้วยนะครับ เป็นกล่องส้มนะ ก็ สี่สิบแปด โวลต์เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ ยังไม่ได้เปลี่ยนแบตนะครับ ก็ความเร็วเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ประมาณ สี่ห้า โล